เบื้องเอา ไปค่ะ ไปดู ต้นสักกันค่ะว่าหลังจากปลูกไปแล้ว 2-3 วันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
อืม
เป็นยังไงบ้างมีต้นตายต้นอะไรไหม ไปดูกันค่ะ ประมาณจักโลแม่วะจักกิโล
เดินทางอ่ะ
จากนี่ไหม พอ2 โลพอหอดอยู่ดิเนาะ
อ๋อ
แบกกลับแล้ว แบวิ่งตาม ไปดูแป๊บนึง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปซื้อมาเพิ่มไปเอามาเพิ่มพันต้นสัก <laughs> เอามาเพิ่มอีก300 ต้นได้จ้างเสียเงินอีกแล้วครับท่าน เพื่อครอบครัวค่ะ ปลูกต้นสักคือธนาคาร ชั้นดีเลยค่ะ ระยะ
อืม
15-20 ปีเนี่ยเป็นเงินฝากเราเลยนะแม่เนาะ
อืม
เราไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถ้าเราไม่อยู่ลูกหลานเราก็ได้ ปลูกไปเถอะค่ะใครมี อย่าทิ้งไว้ แต่ถ้าเกิดว่าสวนยางใครใหญ่ขนาดนี้นะแบบนี้แม่แพนกล้องไปอย่างเงี้ยปลูกไม่ได้นะคะ
แบบเนี้ยเดี๋ยว อ่า
เพราะว่าต้นสักมันจะไม่ขึ้นขึ้นก็ขึ้นช้ามากเพราะมันไม่มีแดดส่องเลยเพราะต้นยางมันนั่นแหละ ต้นยางมันสูงท่วมไปหมดแล้วมีแต่ความไม่มีแดดถึงฉะนั้น ปลูกต้นยางประมาณ3 ปีแล้วก็แซมด้วยต้นสัก พอเรากรีดยางจนต้นยางหมดอายุแล้ว แล้วก็ยังตัดต้นยางขายเสร็จก็จะเหลือต้นสักต่อ มีคนทำมาแล้ว พิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลค่ะไม่ได้หงำกันไม่ได้ช่วยให้ยางน้อยลงหรืออะไร เกษตรกรยุคใหม่เขาทำกันแบบนี้แล้วนะคะไม่ได้ปลูกแค่ยาง มีอะไรแซมอยู่ในสวนยางตลอด แต่ต้องวางแผนดีๆ ระยะยาว ขายได้เป็นล้านนะจ๊ะ ทำดีๆอ่ะ เคยมีพี่ที่รู้จักปลูกต้นไม่ใหญ่แบบปลูกหลายปีแล้ว มีคนมาถามซื้อต้นละ 2,000 เลยแม่ ต้นหน่อยดิ
อืม อืม
แต่ถ้าเราปลูกต้นใหญ่ๆเนี่ยโอ้ คัก
9 ปี 10 ปีเดี๋ยวโอ้ต้นละ
ก็ต้อง20 ขึ้น
20ขึ้นเลย
อดทนเอา
เออ
แล้วแกปลูกไม่กี่ปีเองต้นก็ไม่ใหญ่ แต่มีนายทุนเขามาซื้อแล้วบางคนเขาก็ซื้อแบบว่าซื้อเหมือนซื้อให้มันอยู่ต่อกับเราอะแต่ซื้อกับเราแล้วอะใครก็ว่าให้มันอยู่ให้มันใหญ่ต่อไปแต่ว่าเขาขอซื้อจากจุดเนี่ย
อืมแล้วก็เลี้ยงไว้อันไว้ไว้ปล่อยไว้
แล้วก็เลี้ยงต่อฝากในทีเฮานะ
เออ
มีพ่อใหญ่หนึ่งมีคนซื้อต้นยางนะแล้ว20 ล้านไหมแม่ แล้วปลูกยางนาแบบหนาตึ๊บอยู่ที่สระน้ำเรา
เออ
กะหลายอยู่หล่ะถึงจะราคา20 ล้านเราบ่ขายนะ
อืม
เราว่าเราจะปลูกเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานเป็นร่มเงาขนาดว่าจะใครแน่เนี่ยเนาะ
อืม อืม ทีละหลาย
ไม่ยอมขาย 20 ล้านเป็นเรากระโดดใส่เลยนะแต่แกไม่
อืม
<laughs> ถึงเงิน20 ล้านคือให้มันโตต่อที่ที่แกเหมือนเดิม
เออ เออ
เขาทำ
ปล่อยไว้สั่นปฏิเงิน 20 ล้านมาไว้
คือว่าฉันขอซื้อพันธุ์ของคุณซื้อเฉพาะต้นไม้แต่ว่าขออยู่ฝากไว้ให้มันโตต่อไปไหมเขาฉลาดเพราะว่าเขาขายได้หลายกว่านั้นอีก
อืมอืม อืม
20 ล้านแล้วเถ่าเลยแต่เราบ่เอาเลย เหมือนกันแล้วก็คิดที่จะทำแบบนั้นแหละ แป๊บแป๊บ10 ปีแป๊บเดียวเด้ค่ะ
อืมสี่ขายแล้วก็
แต่ห้ามาอยู่นี่ก็เท่าไรแล้วสัก4 ปีนี้แล้ว
ขายปากเป้า อืม
เรื่องหัวก็ปลูกเสียดายถ้าปลูกแต่ห้ามาอยู่แต่ห้าสื่อทีไม่ปันนี้ก็ย่ายแล้ว ก็ยังว่าแหละเราต้องรอให้ต้นยางมันโตก่อน
อืม
เพราะต้นยางมันโตช้ากว่าต้นสักต้นสักลงดินไม่นานแป๊บเดียวโตดีโด้งๆขึ้นคนเด้
อืม
ถ้าต้นสักใหญ่กว่าต้นยางมันจะหงำต้นยางต้นยางจะไม่โตค่ะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้ต้นยาง โตสูงก่อนแล้วต้นสักเดี๋ยวมันก็ทันกัน
อืม
นี่เป็นเหตุผลทำไมเพิ่งปลูกหลังจากที่ปลูกต้นยางมาแล้ว3 ปี แล้วทีเนี้ยก็จะเริ่มพอปลูกเสร็จแล้วก็พอมันเริ่มติดแล้ว ก็จะใส่ปุ๋ยพร้อมกับต้นยางเลยทีนี้ดีดโด้งโด้งใส่กันเลยทีนี้แย่งกันขึ้น
อืม
20 ปีของคนที่ปลูกแล้วทิ้งกับ20 ปีคนที่ใส่ปุ๋ยต่างกันดิ
อืม
ถ้าไม่ตายซะก่อนอ่ะได้จับอยู่นะเงินล้านนะ
อืม
ที่หลีแหละ
อืม ขายไม้สักปลูกใหญ่แล้วก็
นี่ค่ะทางเข้า แต่ถ้าใครมาปลูกตอนนี้มันก็ไม่โตค่ะเพราะว่าแดดไม่ถึงเลย
ไม่มีแดดเลย
ใช่ใครปลูกต้นไม้อะไรก็โตเท่าที่โตได้แต่ว่ามันจะไม่นั่น
ก็ละ
สวยไหมคะบรรยากาศ <laughs> สวยอย่างนี้ยุงอย่างเยอะนะคะทุกคนใครคิดว่าอุ้ยร่มรื่นจังเลยชอบไปอยู่นาอยู่สวนดีกว่า
สวย
อย่านะคะช่วงหน้าฝนไม่ธรรมดาค่ะ
ยุง
ยุงลายแบบขาลายเลยมาแล้วโอ้ยทรมานต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิด บึงกาฬก็ประมาณนี้ค่ะถ้าคนไม่เคยอยู่จะตกใจว่าอุ้ยมันดูมีแต่ป่าแท้
มีแต่ป่ายาง
จริงๆมันไม่ใช่ป่ามันคือป่ายางที่เขาเอาไว้ทำประโยชน์มันไม่ใช่ป่าดงดิบอ่ะ
อืมที่เขาอยู่
มันไม่ได้น่ากลัวเพราะในทุกป่าจะมีคนค่ะ จะมีคนคอยกรีดยางอยู่ตรงนั้นไม่ต้องกลัวเลย ตอนนี้มาอยู่ครั้งแรกก็กลัวนะคะ คิดว่าอุ้ยทำไมมาอยู่ในป่าในเขาใช่ไหมจริงๆไม่ใช่มันคือสวนเกษตรของเขา ไม่ใช่ว่าป่าปล่อยทิ้งร้างเนี่ยบ้านคนนะคะ บ้านคนมาอยู่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
บ้านก็นอนนี่ อยู่นี่นอนนี่กรีดยาง
เขามาอยู่ในสวนยางกันนะคนที่นี่เพราะว่าหนึ่งอ่ะกรีดยางต้องกรีดทุกวัน กรีดเสร็จแล้วก็ต้องหยอดน้ำกรดเบื้องต้นสักแล้วไอพี่เขาปลูกไว้
เนี่ยเอา
ต้นสักเขางามแล้ว
ใบใหญ่ๆงามแล้ว
ปลูกริมแดนเพราะต้นสักมันไม่ได้ออกไม้พุ่มอะไรแล้วเราก็จะไม่ให้มันออกไม้พุ่มเราจะให้มันขึ้น ให้มันขึ้นตรงมันบ่ล่ะ
ตรง
ฉะนั้น ถึงเวลาเราต้องเด็ดด้วยนะ มันเด็ดใบได้แม่จ้างคนบ่จ้างคนก็ต้องมาเฮ็ดเองเขาสองคนน่ะ
เห็นเอ็ดงา
ถึงเวลามันปลูกมันสูงขึ้นปั๊บเราต้องมาเด็ดมะลีใบเฮิน
มันยังค่อยสิตรงมันค่อยสิซื่อเด้ โอ้ ยังค่อยสิซื่อเด้
ใช่มันต้องตรงทั้งซื้อ
บ่ให้มัดงาวอันนั้นมา
ไม่ได้ปล่อยออกพุ่มข้างเด้อ
โอ้
แต่มันทำไปเถอะ ทำแล้วมันตอบแทนเราอยู่ แต่ยาแต่ทางนี้
ฝนตกอ่ะ ทางไม่
มันเป็นลมแต่ว่ามันก็ขี่ได้อยู่เพราะมันเป็นห้อยรถเก่า
ทางเป็นหลุมเลย ไปไหน บัวไม้สักเพิ่นเอ๊ะ ง่ายแล้ว
ใจไม่ซักอ่ะ
ยังก็ไม่ตรงกรุงเนาะใบใหญ่ๆแหม
แม่ไม้ซักก็ตองกุงมันคนละอันกันฉันคิดว่าอันเดียวกันว่าแม่นบ่แม่
คนละอันติ เออ
เขาเอิ้นตองกุงบ่
เอิ้นภาษาไทย
ใช่หรือเปล่า
บ้านนอกก็เอิ้นไม้ยางไม้กรุงพะนะ
ใบตองกุงมันต้นหยัง ใบย่างก็แสดงว่าใบยางนาบ่คนละใบ
ยาง
ไม่ใช่ใบยางนาก็อีกแบบนึง
ยางบาดยางหยังบุเอิ้นเออ อันนี้มานี่ไม้ยาง
ตรงเมื่อแต่ ตรงทาง
มีแต่ทาง
นี่ค่ะถึงแล้วสวนยางของเรา ต้องมาดูนะคะ ถ้ามาดูไม่ใส่ใจมันก็ไม่นั่น
โอ้แปลนอยู่ตั้งนาน
มันขวดยาขายยาแล้ว เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ
โอ้เหยียบไปทั่วไปเลยเนี่ยนะเดินไปละ
เนี่ยเมื่อกรีดยาง ขอเบิ่งแน่ค่ะขอผ่านแน่เด้อ
ถึงแล้ว
แล้วจ้า
เอาไปของเจ้า
มา
ต่อ
ชึบชึบถึงแล้วครับ ไม่ได้กดปะ
ของมันอันลงรถนี่ล่ะ
อ๋อ
อ้าวแฟนละ
เย้ไม่มีต้นตายแล้วเนาะไม่ตายดอก
โอ้ยตายเลยฝนตก
สัวตายนั่นแม่เนาะ
มันอยู่มันมาเขาก็พอใส่ถุงมาพอให้มันแล้ว
เนาะเพิ่นเจอน้ำเจอฝนน่ะพูดล่ะโอ้
ฝนโอ้ยใบบักใหญ่เลยใบบักใหญ่เลย
คักเลยค่ะคักเลยโอ้ยดีใจหลาย ใบคือเป็นจั่งซั้น อ๋อมันถืกแดดทนแล้วเนาะใบมันเหี่ยวเห็นมั้ย ใบมันกรอบแต่มันบ่ตายดอกฉันเบิ่งแหละ ย่างเบิ่งจักหน่อยนะเปียงยาย ไปย่างซอยกลางก็ได้แม่กลางป่า ย่างซอยกลางเท่าน่ะ เออมันก็มันห่มมันเปียกโอ้คักคักคัก มันมีใบเป็นหูก็มีได้แม่ มีใบคล้ายๆกับถึงแมงไหม ใบใหม่สินะเป็นหูมัน แมงมาเจาะสิไหม โอเคเนาะไม่มีต้นตายหรอก โอ้บ่มีคนมาตัดหญ้าเลยสงสัยสิเอาตัดเอง ไม่ได้ใส่บูทมา เลิศค่ะมันมีแมงนะแม่เนาะมันเจาะหูใบต้น
ใบเป็นหู
เออใบเป็นหู
แมงกินใบไม้อ่ะ
เออ
ก็เป็นหยังดอกใบต้นละใบหนึ่งแต่เบิ่งไม่เขาเบิ่งอีกเนาะ
จ้า
คันมาเบิ่งอีกคัน กินอยู่กัน
ต้องฉีดยาติ
ต้องหายา อันนี้เป็นใบอย่างนี้ตายเหรอ
เออนั่นเห็นบ่มีต้นตายติ
มันเป็นแบบนี้
อ๋อเออ บ่ตายแม่บ่ตายแต่ใบ
ตายหรอกยังอยู่นี่เนี่ยยอดยังอยู่นี่
แบบนี้ไม่ตายแต่มันโดนเนาะมันลวกติเหรอ
มันลวกมันถึงยังวะ
บ่ตายดอกเดี๋ยวใบมันร่วงมันก็เห็นไหมมันทนก็อย่างนี้ดอก
ถ้ามันแรงกัดเยอะบ่เขาเดี๋ยวเอามาเบิ่งอีกให้มันกัดให้ยัง
ไปย่างเลาะกลาง โอ้ยหญ้าแม่ ไข่มันใส่ปุ๋ยหอดล็อกใดมัน แม่ต้นประดูงามบ่ ต้นดู <laughs> สองต้นสามต้นแบบนี้ต้นดู
เอามาปลูกดิ
เอามาปลูกเอาเบี้ยมาจากนาเขาแม่ละบ้างเหยียบ นี่เอาต้นยางนาขึ้นไปน้ำได้ยายนี่นี่ต้นนี้เตือนฉันเนี่ย นี่ ต้นยางที่เพิ่งซ่อมมันตาย ก็โอเคนะ
ยาคอ
ส่วนมากใบเป็นรู
แมงกัดแมง
อันนี้ น่าจะเนี่ยแถวสุดท้ายเขาน่าจะยังมันใส่ดอกปุ๋ย เนี่ยเขาเหลือ1 2 3เหลืออีก4แถว
เครื่องมือกัน
เพราะว่ามัน4แถว2แถว3แถวสุดท้าย
โอ้ยบ่พอครึ่งสอง
แต่อย่าลืมมันยาวมาก
สองคนครึ่ง
เครื่องมือแล้วก็ใส่ปุ๋ยพร้อม
แถวกลางว่างตัวนี้เขาทางตัวนี้เล็กเลย โคตรปลูกบ่
ไม่กล้าสิปลูกตรงปลาย
นี่นะ
ก็คือปิดทางเลยแม่นะถนนกลางอ่ะปลูกตรงปลายพูดน่ะ ปลูกให้ทีๆเลยต้นสัก ให้แค่ว่าบ่ทะลุนะบ่ให้มันทะลุสวน
มันจง
โอ้เพิ่นถือเพิ่นได้ปุ๋ยคืองามแท้วะต้นยางเห็นบ่แม่ สังเกตบ่เขียวๆมันต่างแต่ทางนี้บ่ทันได้ใส่เด้
ตั้งก็ห้าก้อน
มึงทางนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ งามไปเบิ่ง
สบายดีนะทางกว้างนะจงไว้นะ
ใช่จงไว้ขับรถขี่รถเข้าไป แล้วก็ตรงปลายทางเฮาก็ปลูกต้นสักขวางไว้บ่ให้ทะลุนะ ก็คือรถแค่ขี่เข้ามาได้
เข้ามานี่ได้
แล้วก็เฮาก็ถอยออกมาได้
สมมุติว่าสิเฮ็ดเถียงก็
เถียงกันตรงต้นไม้นะต้นใหญ่ๆเห็นบ่
พุ่นบางพุ่น
ตอไม้มันขึ้นน่ะ ย่างเบิ่งบ่ เอาทางนี้ก็ปลูกต้นนี่
เดี๋ยวล่ะ
โอ้ได้อยู่แถวหนึงมันติโอ้ดูมันเต็มบ่
อยู่ติ
บ่เต็มอยู่แต่ฉันนั่งไปนางทางพุ่น
ผู้ปลูกบ่ติ
อ๋อได้ทำนี่ล่ะนี่
เดี๋ยวล่ะแค่นี้สุดบ่สุดแถว
เออ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งมันสุดบ่แสดงขาดอยู่สองแถวกลัว แต่ว่าแถวยาว
ถึงมือก็ใส่ปุ๋ยต่อ
ใช่ก็จ้างไอ้ไข่นั่นแหละ ฟ้าวปลูกฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว
ขอบเอามาอีกขอบหนึ่งถุงหนึ่งนะคะ ทีนี้คือมาหาใจอยู่ตรงป้าหญ้าป้าหญ้า
หญ้าอันนี้มันทางสูงมันบ่หญ้าต่ำคือทางนี้เด้ นี่แล้วแค่นี้ จากพุ่นมาพี่
เออ
สองแถวครึ่ง
นี่สองแถวมัน
พุ่นน่ะแสงสองแถวไหนก็อีกครึ่งหนึ่งอีก300ต้นแล้วก็ตรงกลางนี่
เบิดบ่ละ300
เบิดจะเอาให้เบิดเลยให้มันเป็น600 600ต้นก็ได้อยู่เด้ เนี่ยเส้นเนี่ยเห็นไหมปลูกที่ๆได้นะจะน้อยเนาะ ปลูกที่ๆเนี่ยให้มันสุดแค่ต้นหน่อย
มันใหญ่นี่
เออเนี่ยจากพุ่มไปแถวละถอยหลังไปเลย ต้นสักประมาณอีกสองแถว
โอ้โหบ่มีลมเลยมันสูงก็มันสูงก็
เพื่อของเราอุ้ยใบเขียวใหญ่ของเราดีได้แม่
เราฟังไหน
อันดีล่ะ สูงๆน่ะ
เขียวตึบของเขาเหลี่ยมแมบนี่นะบ่
ของเขาเหลี่ยมหน่อยๆฝั่งนี้บ่ค่อยงามคือฝั่งนี้งามก็
ใบเหลี่ยมอยู่
ฝั่งนี้ได้ปุ๋ยเพื่อมันแตกยอดมันได้ปุ๋ย เนี่ยค่ะต้น
เดี๋ยวเขาก็ได้ปุ๋ย
แตกยอด
เบิดทั้งนั้น
ทางนี้บ่ทันแตกบ่ได้ปุ๋ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอามาใส่ให้อีกกระสอบหนึ่ง
ท่านนี่ก็แตกที่ดอกว่าบา
แตกบ่
มันถึงฝนท่านน่ะ
เออ
ถึงฝน